ในพระบรมราชูปถัมภ์รัชกาลที่ 1 ในย่านบ้านบุคือที่ใดขอเชิญชมครับ
ย่านบ้านบุมีวัดเก่าแก่ประจำชุมชน ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดทอง เป็นวัดสมัยอยุธยาที่ได้รับการปฏิสังขรณ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก่อนสถาปนาเป็นพระอารามหลวง พระราชทานชื่อว่า วัดสุวรรณารามราชวรวิหาร สันนิษฐานกันว่าพระองค์ทรงพระราชอุปถัมภ์วัดทอง เนื่องจากคำว่าทอง ตรงกับพระนามเดิมของพระองค์ คือทองด้วง วัดสุวรรณารามเคยเป็นเมรุหลวงในการพระราชทานเพลิงศพเจ้านายและขุนนางชั้นผู้ใหญ่ จนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 ถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัดล้วนงามวิจิตรด้วยศิลปะต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ศิลปกรรมชิ้นเอกคือจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ ซึ่งถือเป็นงานระดับเพชรน้ำหนึ่งแห่งยุค เขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
ธนาคาร